ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาลัยจ้ะ
มาลัยเหรอจ๊ะ
มึงรู้ได้ไง เก่งนะเลย มึงรู้
ชื่อมาลัยพอดีเลย
เออชื่อมาลัยพอดีเลยเขาบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
มาลัยจ้า
มาลัยจ๊ะ
เพคะ
ใช่มาลัยปะน่ะ
ใช่มาลัยป่ะน่ะ
ใช่สิจ๊ะ
อันนั้นไง
อันนั้นไง
เดี๋ยวเขาเป็นอะไร
มาลัยจริงด้วย
มาลัยจริงด้วย
มาลัยมีแฟนหรือยังจ๊ะ
มาลัยมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีหรอกจ้ะ
พอดีเลย
พอดีเลย
อยากจะชวนมาลัยไปทานข้าว
เดี๋ยวชวนมาลัยไปทานข้าว
ชวนไปทานข้าว
ไปกับเราไม่ต้องกลัวอด
อ๋อ
ไปกับเราไม่ต้องกลัวอด
จริงเหรอ
ถ้าฟันผักฟักเย็นฟันฟักผัด ฟันผักฟักเย็นฟันฟักผัด
เช้าฟาดฝัดฟาดเย็นฟาดฟัดฝัด
จะไปผัดทำไมลูก
ฟันฝัด
เปลี่ยนใหม่ ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานอิ่มแล้วจานไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างจานด้วย
เดี๋ยวเราล้างให้
เดี๋ยวเราล้างให้
อ๋อ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเฉียวคว่ำคล้ำชามขาวคว่ำค่ำ
ไปชามเขียวทำไมเล่า
ชามเขียวชามเขียว
เปลี่ยน
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวจะพาไปหาอา
เดี๋ยวจะพาไปหาอา
พาไปหาอา
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาหลีเฮียอาเฮียหลี
เอ๊ะ จะพูดกลับทำไมล่ะ พูด
อาฝาแฝด
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
พูดดิ
อึ่งไหนเล่า
ฝังจิตฝังใจ
มาฝังอึ่งกันได้มึงอะ
ฉีกเมื่อกี้ฉีก
จะพาไปหาพ่อ
เดี๋ยวพาไปหาพ่อด้วย
พาไปหาพ่ออีก
พ่อสมถวยคงควรคอย สมถวยคงควรคอยถวยคงควรคอย
พ่อสมทวยคงควรคอย
จะพาไปหาแม่
จะพาไปหาแม่
โอ้โห
แม่สมศรีหนีบหีบหนี สมศรีหนีบหีบหนี
แม่สมควร
แม่ สมควรแม่ผม
แม่สมควรของกระโทษ
ขอโทษไข่เล่า
ไม่ใช่
แม่สมศรีหนีบหีบหนี
แม่สมศรีหนีบหีบหนี
อ๋อ
ชื่อแม่เหมือนกัน
ชื่อเพราะ
ไปกินแตงบ้านแม่
จะไป กินแตงบ้านแม่
โอ้โหกินแตงอีก
แตงดีจากสุพรรณ
แตงดีจากสุพรรณ
ใจดีจังเลย
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋ แจ๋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  สุกแดดแตกแดงแจ๋
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๊แจ๋ แดดแจ๊แจ๊
เจ๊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 ไม่ต้องแล้ว เอามีอะไรก็พูดไป
ขอบคุณนะจ๊ะ
มีอะไรพูดไป
อ่ะ
เราอะ
หมายถึงใคร
เราอะ
หมายถึงหม่อมฉันเหรอ
ได้เรานั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ผมไม่รู้เรื่องเลย
ผมไม่รู้เรื่องแล้ว
จะมาก้านคอซะนี่
เดี๋ยวก็ก้านคอแน่
ที่ไหนเล่า
อะไรอะเธอไปเตะเขาทำไมเนี่ย
ไม่ใช่บอกว่าบาทมีแล้วก็พูดไป
เจ๊เจ๊
เจ๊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  ได้ป่ะ